สวัสดีครับเรามาอัปเดตการปลูกหญ้าในวันที่เจ็ดครบหนึ่งสัปดาห์พอดีครับ เกิดขึ้นเยอะเลยครับ แตกกอขึ้นเยอะเลยครับ อันนี้วันที่เจ็ดนะโตเร็วมากครับ นั่นครับเขียวขจีเลยครับ เมื่อคืนฝน ปล่อยๆในแต่ละวันเนี่ยฝนตกไม่แรงแต่ก็ปล่อยๆมาเรื่อยๆครับ อัปเดตให้วันที่เจ็ดนะ เยอะเลยครับเพื่อนๆ ดูความสวยขจีของหญ้าครับ เกิดเต็มแปลงแล้วครับ แตกหนอขึ้นมาเต็มแปลงแล้ว สวยงามมาก แปลงที่สองสามสี่กำลังจะปลูกตามครับอยู่นู่น จะปลูกให้เสร็จภายในวันนี้เลยครับ แปลงแรกเราปลูกมาหนึ่งอาทิตย์ห่างกัน ไม่ทำครับนาปีนี้ปลูกหญ้า ปลูกหญ้าขายครับ รอหน่อยนะ ลูกค้าทั้งหลาย กำลังผลิตหญ้าขายให้ครับ พันธุ์หญ้า ในใครที่ต้องการ มีบริการจัดส่งให้ครับ กิโลละห้าบาท เตรียมตังรอไว้เลยกำลังผลิตให้อยู่ครับรออีกสัก ยี่สิบสามสิบวันครับแปลงนี้นะรออีกสักยี่สิบสามสิบวัน วันที่เจ็ดครับมาอัปเดตให้ดู หญ้าสวยงามเลยครับ โอ้โหเขียวขจีสวยงามมาก วันนี้เราเดิน <laughs> ท่อน้ำมา ไปใส่แปลงนู่นครับแปลงที่สามสี่ สองสามสี่ครับ อยากให้ดูความสวยงามของมันครับ ผ่านไปเจ็ดวัน อันนี้หญ้ามัน มันลอยน้ำตอนนั้นน่ะน้ำมันเยอะเกินครับมันลอยน้ำขึ้นมา ทำให้หญ้ามันเหลือง เหี่ยวตาย นะครับหญ้ามันเหลืองเหี่ยว เน่าหมดครับ หญ้าที่มันลอยน้ำขึ้นมานะ ส่วนในตัวที่ยังไม่ลอยน้ำมันไม่ลอยน้ำมันจมดินนะมันก็ แตกหน่อแตกกอขึ้นมาเขียวงามแล้วครับ รออีกสักอาทิตย์ที่สองเนี่ยโอ้โห ยิ่งจะสวยงามกว่านี้ครับ สำหรับวันนี้การอัปเดตหญ้า มาเจอกันเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวขอตัวไป ปลูกหญ้าแปลงนี้ก่อนครับ แปลงนี้กำลังจะปลูกครับ แปลงที่สอง แปลงที่สามถัดไปเรื่อยๆครับ อ่าเดี๋ยวพาเดินมาดูก่อน โอ้โห ประมาณนี้เลยครับ อันนี้เป็นรอย เจิมนะเจิม โอ้โห ประมาณนี้ละ ไถเจิมครับ เจิมรถใหม่ ไม่สวยเท่าไหร่ครับเพราะมือใหม่ แล้วเจอกันครับใน อี พี ต่อไปเดี๋ยวไปขอไปปลูกหญ้าก่อนครับสวัสดีครับ